กราบเรียนท่านอาจารย์ดรไพโรจน์ นวลนุ่ม คณาจารย์ และผู้เข้าร่วมฟังงานวิจัยทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวสารินี หวนเจ๊ะ นักศึกษาระดับปริญญาตรี หลักสูตรเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันจะมานำเสนองานวิจัยในหัวข้อ ปัจจัยที่ส่งผลต่อการออกกำลังกายของนักศึกษาสำนักวิชาสาเวชยศาสตร์และสาธารณสุข มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ ค่ะสำหรับหัวข้อในการนำเสนองานวิจัยในครั้งนี้นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกันค่ะ ส่วนแรกก็จะเป็นความสำคัญของปัญหา วัตถุประสงค์ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับค่ะ ส่วนที่สองก็จะเป็นวิธีการดำเนินการวิจัย ผลการวิจัยและข้อเสนอแนะค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะเราก็มาดูความสำคัญของปัญหาในการทำงานวิจัยครั้งนี้กันก่อนนะคะ ค่ะการที่ประเทศจะพัฒนาให้เจริญก้าวหน้าได้ ประชากรในประเทศต้องมีความสมบูรณ์ทั้งด้านร่างกายและจิตใจ การที่จะพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นบุคลากรทางด้านการกีฬาให้มีคุณภาพ มีความรู้ความเข้าใจ แก่ประชาชนทั่วไปเกี่ยวกับความสำคัญของการออกกำลังกาย การเล่นกีฬา เป็นสิ่งจำเป็นที่จะทำให้ประชากรไทย มีค่านิยมในการออกกำลังกายและมีความสนใจในการเล่นกีฬามากขึ้น เพื่อให้สุขภาพพลานามัยเนี่ยสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ เป็นเป็นเป็นกำลังใจสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติต่อไปค่ะ สุขภาพที่ดีจึงเป็นสิ่งสำคัญในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ค่ะ เพื่อการพัฒนาให้ประเทศเจริญก้าวหน้าได้ค่ะ ดังนั้นนะคะผู้วิจัยจึงสนใจศึกษาปัจจัยที่ส่งผลต่อการออกกำลังกายของนักศึกษาสำนักวิชาสาเวชยศาสตร์และสาธารณสุข มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ เพื่อสามารถใช้เป็นข้อมูลพื้นฐานในใช้เป็นข้อมูลพื้นฐานสำหรับนักศึกษามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ ให้ตระหนักและเข้าใจถึงประโยชน์ของการออกกำลังกายค่ะ ค่ะ โดยงานวิจัยชิ้นนี้จะมีวัตถุประสงค์อยู่ที่ว่า เพื่อศึกษาปัจจัยที่ส่งผลต่อการออกกำลังกายของนักศึกษาสำนักวิชาสาเวชยศาสตร์และสาธารณสุข มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ ค่ะ โดยงานวิจัยชิ้นนี้นะคะ จะมีประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับอยู่สองส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนแรกทำให้ทราบถึงปัจจัยที่ส่งผลต่อการออกกำลังกายของนักศึกษาสำนักวิชาสาเวชยศาสตร์และสาธารณสุข มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ ส่วนที่สองก็จะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อมหาวิทยาลัยที่จะนำข้อมูลการวิจัยชิ้นนี้ไปใช้ประโยชน์ในการส่งเสริมการออกกำลังกายของนักศึกษาค่ะ ค่ะต่อไปนะคะ ต่อไปก็จะเป็น วิธีการดำเนินงานวิจัยนะคะ โดยจะดำเนินงานวิจัยในครั้งนี้เป็นการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงปริมาณนะคะ โดยมีประชากรที่ใช้ในการดำเนินงานวิจัยในครั้งนี้คือนักศึกษาสำนักวิชาสาเวชยศาสตร์และสาธารณสุขตั้งแต่ชั้นปีที่หนึ่งถึงชั้นปีที่สี่จำนวน ห้าสิบสี่ คนค่ะ โดยใช้แบบสอบถามเป็นในการเก็บข้อมูลค่ะจำนวน ห้าสิบสี่ ชุดค่ะ โดยการคำนวณจากสูตรทาโรยามาเน่ค่ะ ซึ่งแบบสอบถามจะแบ่งออกเป็นสามส่วนด้วยกันค่ะ ส่วนแรกก็คือข้อมูลทั่วไปค่ะ ส่วนที่สองก็จะเป็นประเภทของกิจกรรมค่ะ ส่วนที่สามก็จะเป็นด้านพฤติกรรมในการออกกำลังค่ะ ในการออกกำลังกายค่ะ โดยใช้วิธีการสุ่มแบบบังเอิญค่ะ จากนั้นนำข้อมูลที่ได้ มานำข้อมูลที่ได้จากแบบสอบถาม มาวิเคราะห์โดยใช้โปรแกรมสำเร็จรูปค่ะ ด้วยวิธีการแจกแจงความถี่ร้อยละและหาค่าเฉลี่ย จากนั้นก็สรุปผลและอธิบายผลในขั้นต่อไปค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปเราก็จะมาสรุปผลการวิจัยที่ได้ค่ะ จากผลการวิจัยที่ได้รับพบว่าข้อมูลทั่วไปของนักศึกษาสำนักวิชาสาเวชยศาสตร์และสาธารณสุขมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เนี่ยพบว่าโดยส่วนใหญ่แล้วนักศึกษาที่สนใจในการออกกำลังในการออกกำลังกาย จะเป็นเพศหญิงมากกว่าเพศชายค่ะ โดยมีช่วงอายุอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ และส่วนใหญ่แล้วจะเรียนสาขาวิชาอนามัยและสิ่งแวดล้อมเป็นส่วนใหญ่ค่ะ และปัจจัยที่ส่งผลต่อความถี่ในการออกกำลังกายของนักศึกษาสำนักวิชาสาเวชยศาสตร์และสาธารณสุขมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เนี่ยพบว่าโดยรวมแล้วนักศึกษาจะเลือกวิ่งฟิตเนสว่ายน้ำเป็นกิจกรรมหลักในการออกกำลังกายค่ะ และสถานที่ที่ใช้ออกกำลังกายเป็นส่วนใหญ่คือสนามกีฬาและฟิตเนสค่ะ ซึ่งนักศึกษาส่วนใหญ่เนี่ยมีจุดหมายหลักในการออกกำลังกายคือเพื่อต้องการสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ส่วนผลการวิจัยสมมติฐานหลักพบว่าโดยส่วนใหญ่แล้วนักศึกษาสำนักวิชาสาเวชยศาสตร์และสาธารณสุข ผลที่ได้คือไม่สอดคล้องกับสมมติฐานหลักที่ตั้งไว้อย่างมีนัยสำคัญที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ค่ะ ซึ่งโดยภาพรวมแล้วสรุปได้ว่านักศึกษาที่มีเพศอายุสถานที่พักที่แตกต่างกัน หลักสูตรและรายได้ หลักสูตรรายได้และยานพาหนะที่แตกต่างกันเนี่ยจะส่งผลให้นักศึกษามีการออกกำลังกายที่แตกต่างกัน เพราะบางส่วนไม่สอดคล้องกับไม่ เพราะบางส่วนไม่ เพราะบางส่วน อ่าไม่สะดวกทางด้านเวลาทางด้านการเดินทาง จึงส่งผลให้มีการปฏิเสธสมมติฐานหลักที่ตั้งไว้นะคะ ค่ะและส่วนใหญ่แล้ว บางกลุ่มที่สอดคล้องกับสมมติฐานหลักที่ตั้งไว้นะคะ พบว่า นักศึกษากลุ่มนี้มีการเรียนที่ไม่ได้เรียนหนัก และเป็นนักศึกษากลุ่มที่ว่าอยู่ในชมรมการออกกำลังกาย ชอบเล่นกีฬา และก็เป็นนักศึกษาที่รักษาที่ชอบรักษาสุขภาพตนเองอะค่ะ ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาดูข้อเสนอแนะที่ค้นพบจากการทำงานวิจัยในชิ้นนี้นะคะ พบว่าควรที่จะมีการศึกษาเชิงคุณภาพร่วมด้วย เพราะจะทำให้ข้อมูลที่ได้รับจากผลการวิจัยอะค่ะ เป็นข้อมูลที่ละเอียดมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ ค่ะ เป็นข้อมูลที่ละเอียดมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าจากข้อมูลเดิมที่ไปศึกษาเราศึกษาเพียงข้อมูลเชิงปริมาณ เราแค่ทำแบบสอบถาม เราไม่ได้ศึกษาข้อมูลเชิงคุณภาพ เพื่อให้ลงลึกเข้าไปค่ะจะจึงทำให้ข้อมูลได้มาไม่ค่อยละเอียดเท่าที่ควรค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ